ิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินจ้าขนาดแค่เลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ้อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง โอ้ oh oh. บ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทําไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทําไมจันเกินจังหากว่ามองนั่นไปกว่าน,นี้มีติดหัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธออหัว,วใจมันยากจนเกินจะละเลยที่ เธอจะฝากได้ไหมว่าใจ้องน้อยเป์เซ็นเต็มโอยมีอยากทำได้แค่ชอบเธอเลยหัวใจของฉันน่ะมันก็ว่างเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกันฉันจะเป็นคนดูแลเธอไม่มีลอกวันที่ทำเธอเสียยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมอนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาเดิน แค่เลดแต่มองเธอดันมาคลองเอาตอนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกแต่ไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควนแกนเธอต้องทำยังไงโโ้ หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวแต่ครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ยังกลัวฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมาหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูมฟักสีห้งองของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดก็หลงเ,เธอไปแล้วต้อง ทำงฉันทอนตัวไม่ได้คงต้องทำใจก็ได้แต่นั่งฝันถึงโชมงามวิ่ไายฉันอยากให้เธอมาเคียงข้างมาเป็นวันใจของฉันคนนี้ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดได้มอตาแค่เพียงได้ซ้อมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชา ขนาดแะแลไดแต่มองเธอดันมาคล้องเอาซอนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเทันนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นโลกตะไพกก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดได้มนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชา ก็นก่าแล้ได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ้อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะตั้งทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกแต่ไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง